พี่น้องมื้อนี้มากินก้อยกุ้งนำกัน กุ้งสดๆค่ะ กุ้งสดๆล้างน้ำไปหลายน้ำแล้วพี่น้องทำความสะอาดเรียบร้อย พร้อมสิก้อย มื้อนี้ยายมงสิก้อยใส่บักกอก ก่อนอื่นสิไปหาเก็บผักหอมก่อนจ้า ปลูกผักหอมไว้พอได้แก้ขัดพี่น้อง นี่ก็เป็นอันสะระแหน่ มีสะระแหน่ มีต้นหอมค่ะ สิเด็ดเอายอดใหญ่ๆพี่น้อง ยอดงามๆ ให้มันแตกออกอีกพี่น้อง สะระแหน่ นี่ก็เป็นซี่หอมค่ะพี่น้อง เด็ดเอาเลย ซี่หอม ซี่หอม หอมบัวก็มีพี่น้อง เด็ดเอาเลย พอแล้วพี่น้อง ไปล้างน้ำ ได้ของมาครบแล้วพี่น้อง ได้หอม ได้บักกอกมาไว้แล้ว กุ้งก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่สิลงมือก้อยเลยค่ะ หั่นซอยหอมก่อนค่ะ กุ้งลงไปค่ะ กอกลงไปค่ะ
เอาอีกไหม
ใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลาร้า
วุ่นๆก่อนเร็ว วุ่นมาจอดแล้วรถมาจอดแล้ว
น้ำปลาค่ะ
เอ้ยเอา เอา
ต้นหอม
เอาออกสิไม่กินก็เอาออก
หอมลงไปเลยค่ะ
เอาวางไว้ มา
ใส่เครื่องครบแล้วเราก็สิยั่วให้เข้ากันค่ะพี่น้อง
เอาอีกไหมเอาอีกไหม เฮ้ย
ชิมเบิ่งค่ะ
ได้ไหม เอ๊ะเอาอีกไหม
ใส่ประกอบลงไปอีกค่ะพี่น้อง เติมเผ็ด
อย่างนี้เอง
เติมข้าวคั่วลงอีกนิดหน่อย
เออทำแบบนี้ เอานั่งลงก่อนนั่งลงเดี๋ยวให้กินกล้วยกินกล้วยไหม เอาวุ่นๆหน่อยก่อน วุ่นๆยังไง ให้เก็บเอามาให้แล้ว เอามาให้พี่จีหน่อย เร็ว
แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บๆก้อยกุ้ง
อ่ะนั่งลงให้แพรไปเอามาให้นั่งลงดีๆอ่ะคำสุดท้าย อุ้ยผมอยาก
ก้อยกุ้งใส่บักกอก แซ่บๆยามมื้อเช้าเด้อค่ะ กับผักกระโดนพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ
ไหวไหม